สวัสดี
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ 2558 นี้ กระผมในนามของคณะกรรมการส่งเสริมมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏอันประกอบด้วยพระพุทธมหาคุณากร พระพิฆเนศวรอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นศูนย์รวมใจของพวกเราทั้งปวง ได้มาอภิบาลบันดาลดล ให้ทั้งผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษา รวมถึงผู้ชม RCMRU TV และผู้ฟังวิทยุคลื่น 88.5 ทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ นึกหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการครับ
ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ